สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับห้าอันดับพระกริ่งหลักล้านนะครับที่ไม่ใช่พระกริ่งของประเทศไทยนะครับนะเป็นพระกริ่งอะไรบ้างผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนไม่รู้จักนะครับนะเผื่อใครไปเจอแบบนี้นะครับรับเงินหลายแสนถึงหลักล้านได้เลยนะครับเผื่อท่านมีภายในบ้านเป็นกิ่งอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระกริ่งใหญ่ประเทศจีนนะครับนะอันนี้เป็นพระกริ่งที่มีถิ่นกำเนิดครับอยู่มณฑลสัวไสประเทศจีนสร้างในราวสมัยราชวงศ์ถังนะครับเป็นกริ่งที่นิยมต่อเนื่องมาช้านานนะครับตั้งแต่นะครับเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนับจนถึงปัจจุบันนะครับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับมีอายุกว่าพันกว่าปีเลยนะครับนะได้รับการยกย่องนะครับนะว่าเป็นกิ่งอันดับหนึ่งนะครับของพระกริ่งนอกแล้วพระกริ่งรุ่นนี้นะครับเป็นต้นตำรับกรมพระยาปวเรศนะครับและสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับนำมาเป็นต้นแบบในการสร้างพระกิ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับนะเราจะสังเกตนะครับลักษณะใบหน้านะครับศิลปะแบบจีนบริสุทธิ์เลยนะครับนะตาจะมีลักษณะแหลมๆนะครับนะนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกได้ชัดเลยนะครับนะบัวด้านล่างฐานล่างนะครับมีเจ็ดนะครับเป็นบัวสองชั้นนะครับนะพระทุกองค์นะครับนะใต้ฐานจะมีเป็นลักษณะรอยเชื่อมปิดอุดฝากิ่งทุกองค์เลยนะครับ อันดับที่สองนะครับนะอันนี้เป็นกิ่งอุบาเก่งประเทศจีนเหมือนกันนะครับนะอายุอาจจะอ่อนกว่าพระกิ่งใหญ่เล็กน้อยนะครับนะก็เป็นพระกิ่งที่ค้นพบนะครับเขาบากิ่งนะครับเมืองนครถมประเทศเขมรเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับหรือเรียกว่าประเทศกัมพูชานะครับนะพุทธลักษณะของกิ่งบากิ่งนะครับเชิงช่างที่มีฝีมือพัฒนานะครับนะจะมีความอ่อนไหวเพิ่มขึ้นนะครับนะและผสมผสานนะครับนะศิลปะของกิ่งทิเบตนะมีอิทธิพลร่วมด้วยนะครับนะสังเกตนะครับจะเป็นเม็ดกลมๆเรียวๆเหมือนไข่หน้าพระพักตร์จะมีลักษณะเรียวยาวลงมาเหมือนกันนะครับนะโดยพระกิ่งรุ่นนี้นะครับนะก็จะเป็นหล่อเม็ดพระศกแบบตอกตุ๊ตู่ในตัวนะครับนะเกศนะครับก็จะเหมือนลักษณะคล้ายหัวตะปูนะครับนะครับใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะมีการเชื่อมนะครับเชื่อมใต้ฐานนะครับนะสวยๆอันหนึ่งก็หลายๆแสนถึงหลักล้านเลยนะครับนะ อันดับที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งหนองแสประเทศจีนนะครับนะอีกกิ่งรุ่นนะครับที่ค้นพบนะครับนะที่ประเทศเขมรเหมือนกันนะครับนะบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นพระกิ่งปทุมน้อยนะครับแต่ความจริงแล้วเจอที่ประเทศจีนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะจะทำด้วยเนื้อสำริดแก่ทองนะครับผิวสนิมจะออกสีน้ำตาลนะครับใต้ฐานของพระกิ่งรุ่นนี้นะครับจะไม่มีการบรรจุเม็ดกิ่งนะครับนะบางองค์ก็ตันบางองค์ก็เป็นปล่อยกวงไปเลยนะครับนะคือตัวพระกิ่งนะครับนะจะเอนไปด้านหลังฐานบัวของพระพิมพ์นี้จึงกว้างใหญ่เพื่อถ่วงน้ำหนักไม่ให้พระล้มนะครับนะครับสวยๆก็อันหนึ่งหลักหลายหลายแสนถึงหลักล้านเหมือนกันนะครับ กิ่งรุ่นนี้นะครับนะจะเป็นพระกริ่งที่แตกต่างจากกิ่งอื่นเลยนะครับอันดับที่สี่นะครับนะพระกริ่งตีอองประเทศจีนนะครับนะมีบางคนชอบเรียกว่าพระกิ่งพัชรีตีอองนะครับนะพระหัตถ์เราสังเกตจะถือเป็นลักษณะเจดีย์นะครับนะพระกิ่งตีอองนะครับจะสร้างด้วยเนื้อสำริดทองนะครับเนื้อในจะออกสีคล้ายทองแดงนะครับแต่ผิวชั้นนอกนะจะกระไหลด้วยทองคำนะครับนะในสภาพที่ไม่ได้ใช้นะครับนะสร้างในสมัยราชวงศ์ถังนะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม นะครับนะทรงนะครับแสดงถึงลักษณะของนักบวชจีนนะครับนะเป็นแบบพิเศษทางพุทธศิลป์ของแบบสกุลช่างสัวใสนะครับนะหลักหลายหลายแสนนะครับนะรุ่นนี้ เป็นพระกริ่งที่เซียนรุ่นเก่านะครับนะเล่นหากันมาช้านานนะครับนะกิ่งต่างประเทศที่เข้ามาเล่นในประเทศไทยนานแล้วนะครับและเป็นที่นิยมนะครับนะเนื่องจากจำนวนการสร้างที่เยอะนะครับและมีหมุนเวียนเยอะในตลาดนะครับนะแต่ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับเขาเรียกว่าพระกิ่งตั๊กแตนนะครับนะพูดแบบภาษาเซียนพระก็เรียกว่ากิ่งเขมรนะครับนะตาจะเป็นแหลมๆปากจะเป็นยาวๆแหลมๆนะครับลักษณะคล้ายกับเหมือนตั๊กแตนเขาเลยเรียกว่าพระกิ่งตั๊กแตนนะครับนะจะเป็นการปั้นหุ่นเทียนนะครับนะจะไม่เหมือนกันทุกองค์ต้องไม่เหมือนกันนะครับถ้าเหมือนกันองค์ใดองค์หนึ่งเก๊นะครับนะพระนะครับจะเป็นลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับเหนืออาสนะยกเป็นฐานสูงสองชั้นนะครับใต้ฐานนะครับนะจะมีอักขระวิเศษลักษณะคล้ายเลขหนึ่งนะครับเป็นเส้นนูนอยู่ในเบ้าลึกนะครับนะพระนะครับจะออกเป็นเนื้อลักษณะสำริดนะครับหรือบางองค์นะครับสำริดออกแก่จ๋าจะออกแบบเป็นสีดำเลยนะครับนะหรือบางองค์มีส่วนผสมของผิวเงินเยอะๆก็จะออกเป็นสีเงินเงินนะครับนะนะครับพระรุ่นนี้นะครับจึงจะมีทั้งสีทั้งออกทองแดงเถื่อนด้วยนะครับอันหนึ่งก็หลักหลายๆแสนถึงหลักล้านเลยนะครับนะ เป็นยังไงครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าพระกิ่งนะครับต่างประเทศนะครับซึ่งหลายท่านนะครับ ผมเชื่อเลยว่าไม่รู้จักนะครับบางท่านอาจไปเจอในบ้านอาจจะไม่รู้นะครับว่าแบบนี้มีราคาด้วยนะครับเผื่อใครไปเจอนะครับแบบนี้ก็สามารถส่งมาขายได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับนะนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ